สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีโอกาสได้แวะเฉียดมา ที่ศูนย์ไทรอัมพ์พัทยานะครับที่บริษัทวัชระมารีนนะครับ ก็ถ้าจะดูจากในคลิปเก่าๆของผมที่ผมไปดูไทรอัมพ์ตัว Speed 400 Scrambler 400 ที่ประกอบในอินเดียนะครับ ทีนี้เนี่ย มีโอกาสมาที่นี่เนาะ มาดูตัวเล็กสุดของไทรอัมพ์ก็คือตัว 400X กับ Scrambler 400 ที่ผมเคยพูดว่ารถที่ประกอบในอินเดียกับรถประกอบในไทยเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ซึ่งที่ศูนย์วัชระที่พัทยาเนี่ยครับ ดีนะครับ โรงงานผลิตบริษัทไทรอัมพ์มอเตอร์ ไทยแลนด์นะครับ ก็คือว่าถ้าเราไปดูรถที่สปป.ลาวที่นำเข้าจากอินเดียทั้งคัน กับ ตัวที่ประกอบในไทยนะครับ มาดูความแตกต่างอย่างเห็นแบบชัดๆนะ ถ้าผมเห็นชัดเลยอย่างเช่นประกับมือนะครับ งานประกอบของไทยจะเนียนกว่านะครับ อยู่นะครับ คือ แกปรอยต่อระหว่างประกับเนี่ยถ้าประกอบในไทย มันจะชิดกว่า แต่ถ้าประกอบในอินเดีย มันจะมี เนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรรอยตัดของพลาสติกมันก็จะไม่ค่อยเนียน นะครับ แล้วก็การเก็บสายถ้าเป็นงานของไทยจะเห็นว่า เขาก็ เก็บได้เนียนกว่านะครับ เก็บได้เนียนกว่า มีการเขาเรียกอะไรหุ้มท่อกันความร้อนนะครับ รวมถึง รอยเชื่อมต่างๆนะครับ การประกอบเครื่องนะครับจะเห็นว่าค่างานไทยจะเนียนกว่า ทีนี้ไปดูตัว Scrambler นะครับที่ตัวที่ผมไปดูมา ที่ชอบมีดราม่ากันว่ารอยเชื่อมจากอินเดีย มันจะไม่ค่อยเนียน แต่ถ้าเป็นของไทยเนี่ยงานไทยจะเนียนกว่านะครับ ทีนี้ก็ ผมก็ไม่รู้แหละว่าจะยังไงแต่ว่ามันก็มองเห็นได้ชัดเจนว่างานไทยจะเนียนกว่าเยอะมากๆนะครับ อุ่นใจได้นะครับว่า ไทรอัมในประเทศไทยก็คือประกอบจากโรงงานในประเทศไทยยังไงก็งานเนียนกว่าแน่ๆนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าถ้าเราใช้ตัว 400 Speed 400 หรือ Scrambler 400 แล้วจะได้งานอินเดียไม่ต้องกังวลครับงานไทยแน่นอนและประกอบดีกว่าแน่นอนครับ ราคาของ Scrambler 400X ในคันนี้นะครับอยู่ที่ 184,900 ซึ่งราคาขึ้นมาจากตัวราคาเปิดตัวนะครับ คนที่ซื้อรถแรกก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้าคนซื้อรถหลังก็ไม่ต้องเสียใจยังไงก็ ราคาไม่ลงไปกว่านี้นะครับ แต่เราลองดูรุ่นอื่นนะครับอย่างเช่นตัว <coughs> Tiger 900 GT Pro นะครับราคา 639,000 บาทนะครับ เป็นเครื่องยนต์3สูบดิสเบรกคู่ล้อหน้า 19 นะครับเบรก Brembo โช้คหน้านะครับ ปรับได้นะครับ ปรับได้แบบ อย่างนี้เลยนะบิดกันอย่างนี้เลย แล้วก็ตามสูตรไทรอัมนะครับ การประกอบเป็นผู้ดีแน่ๆผู้ดีอังกฤษเลยแหละเนียนกริบเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับเบาะ2ตอนนะครับมี การกระแทกตรงนี้ด้วยการลื่นตรงเป้า สวยนะครับตัวไทเกอร์ อันนี้ผมยังไม่ได้ ถามเรื่องสเปคเขามากนะแวะมาดูที่ร้านเขาเฉยๆว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปนะครับ Tiger 900 Rally Pro ราคา 659,000 บาท อันนั้น 900 GT Pro 603,000 อันนี้ 900 Rally Pro 650,000 นะครับ จะต่างกันนะครับถ้ามองเทียบกัน ตัว Rally จะสูงกว่า นิดนึงนะครับ ดูให้ลองเทียบโช้คหน้าสีทองกับโช้คหน้าสีดำ ตัว Rally สูงกว่านะครับตามชื่อมันนะเนาะแล้วก็ล้อหน้า ตัว GT Pro จะเป็นหน้า 19 แต่ถ้าเป็นตัว Rally จะเป็น ไม่ใช้ยางใน หน้า 21 นะครับ หน้า 21 ไม่ใช้ยางในโช้คหน้าเป็นโชว่าแต่ถ้าเป็น GT Pro จะเป็นมาช็อกกี้ ปรับได้เหมือนกันแต่ว่าน่าจะปรับได้มากกว่านะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ คุ้มกว่านะครับผมว่า Rally Pro สวยกว่าดู ลุยได้หนักกว่านะครับ ต่อไป Scrambler 900 นะครับราคา 476,000 บาท ตัวนี้นะครับถ้ามองแบบพื้นฐานที่คน อย่างผมเนาะไม่ค่อยมีความรู้ ท่อสวยมากนะครับ เอกลักษณ์ของ Triumph ก็ส่วนหนึ่งก็ความเนียบของงานประกอบและ ท่อนะครับท่อไอเสียในการเดินท่อไอเสียเขาสวยมากนะสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะ พูดถึงก็คือว่าอย่างศูนย์ Triumph ที่พัทยาพนักงานที่ส่งเสริมการขายหรือเซลล์นะครับ เขาไม่ค่อยมาวุ่นวายกับเราก็คือ ให้เราสามารถที่จะเดินดูได้อย่างอิสระซึ่งอันนี้ดีมากนะครับไม่ต้องมายืนมากดดันก็คือว่า รถแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็จะมี รายละเอียดเนาะป้ายติดไว้อยู่แล้วทำให้เวลาเราดูรถเนี่ยสามารถดูได้อย่างแบบสบายใจครับ ซึ่งข้อมูลอะไรที่อยากทราบจริงๆค่อยทักถามซึ่งเขาก็จะมองอยู่ห่างๆอันนี้ดีครับชอบจากตัว900แสนกว่าบาท ดูจากขนาดแทบไม่ต่างกันนะครับท่อไอเสียก็ทรงเดียวกันเป๊ะ แต่ว่าสมรรถนะก็ต่างกันเยอะอยู่ นี่นะครับเทียบตัว 1,200 กับตัว 900 นะครับต่างกันเยอะอยู่นะ คำว่าต่างกันเยอะคือ CC ต่างกันแต่ว่า ตัวขนาดของเครื่องยนต์เนี่ยแล้วก็ตัวรถเนี่ยแทบไม่ต่างกันนะครับ แล้วก็ Scrambler 1,200 XC Gold Line Edition ราคา 670,000 ก็ให้ดูนะครับว่าคือผมไม่ได้รบกวนทางเซลล์ให้มาช่วยอธิบายว่ารถแต่ละรุ่นเป็นยังไงอะไรยังไงเรื่องของสเปคนะครับ ก็เดินมาดูความสวยงามคร่าวๆแล้วกันว่า ศูนย์ของวัชระที่พัทยาเนี่ยเป็นศูนย์หนึ่งที่ผมเชื่อได้ว่ามีรถโชว์ รถสต็อกเนี่ยเยอะที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากดูรุ่นไหนเนี่ย มาดูที่พัทยานะครับรถมาแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวให้ทางเซลล์เขาแนะนำนะครับ เพราะว่าหลักๆก็คือมาดู ตัว Speed 400 กับ Scrambler 400 นี่แหละงานไทยกับงานอินเดียเปรียบเทียบกันเฉยๆ Bonneville Speed Master นะครับ 1,200 ราคา 625,000 บาท อีกตัวเป็น Bonneville Speed Master นะครับ 647,000 บาทตัวนี้ เท่มาก อีกตัวเป็น Bobber ราคา 625,000 บาท Bobber ยังไงก็ Bobber ครับโคตรเท่ อีกตัวก็เป็น Rocket 3R ซึ่งมันจะมีตัวหนึ่งเป็น Rocket 3 GT แต่อันนี้เป็น 3R นี่เป็นตัวท็อปของ Triumph เนาะ ราคา 995,000
เป็น GT
ถ้าเป็น GT เท่าไหร่
GT ตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นตัวธรรมดาไม่มีแล้วตัวนี้จะเป็น GT Storm 139,000
ส่วนตัวอื่นก็จะเป็น Bonneville T100 T120 นะครับก็อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Triumph Bonneville T120 ราคา 587,000 นะครับ ส่วนขยับมาอีกก็จะเล็กลงนะครับก็จะเป็น Bonneville T100 T100 ก็ราคา 489,000 เป็นเครื่อง 900 cc นะครับ T100 เสร็จแล้วก็ลงมาเรื่อยๆ T100 ก็ไล่รุ่นลงมาเหลือ 469,000 เป็น T100 ของอีกสีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็เป็นตัว Speed Twin 900 นะครับ Speed Twin 900 ราคา 399,000 เนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็นตัว Naked นะครับก็จะเป็น Street Triple 765 RS ราคา 507,000 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Speed Triple R Speed Triple 1200 RR Double R นะครับ ก็เป็น Speed Triple แหละแต่ว่ามี โม fairing ข้างหน้านะครับไฟกลม ส่วนนี้ก็เป็น Speed Triple 765 RS นะครับราคา 490,000 บาท ต่อไปก็เป็นตัวที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดของ Triumph ก็คือในคลาส 660 ก็คือ Trident นะครับราคา 319,000 ซึ่ง ตัวนี้เขาก็พูดถึงเนาะว่าไม่ค่อยได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้ซื้อเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็เป็น Daytona 660 ซึ่งเป็นสปอร์ตนะครับ สปอร์ต Daytona 660 ราคา 364,800 บาท แล้วก็ Daytona 660 ตัวธรรมดา ไม่มีออปชั่นกระเป๋าราคา 327,300 บาท ต่างกันยังไงถ้าดูตรงนี้ย้อนแสง ต่างกันแต่ ตัว Touring Plus นะครับจะมีกระเป๋าติดถัง กระเป๋าท้ายนะครับ ซึ่งเป็น ถ้าเราซื้อตัวธรรมดาเราซื้อกระเป๋าเพิ่มได้ไหมครับ
ได้ครับอันนี้มันเป็นแค่
เหมือน
เรียกว่าอะไรขายพร้อมของแต่ง Touring Set
ขายพอคือมันก็คือเหมือนกันเพียงแต่ว่าซื้อของแต่งเพิ่มก็ได้ถ้าซื้อตัวนี้
ได้ครับได้
โอเค
อันนี้คืออยากเอาของไปใส่ในคัน
ไม่ได้มีจุดยึดพิเศษ
ไม่ครับ
โอเค
จะซื้อ standard ปกติก็ได้นะแต่อันนี้แค่แต่งให้ดูเฉยครับ
ก็ standard เราก็มีตัว Touring แต่งให้ดูเฉยๆแล้วก็ เป็นกระเป๋าแถมมานะครับ ตัวเดโทน่านะครับลองดูตัวนี้ก็จะเป็นโช้คหลังก็ปรับได้นะครับ สวยนะ เดโทน่า60สีขาวสวยมาก ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของศูนย์ไทรอัมนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์ของตกแต่งไม่ว่าจะเป็นชุดแข่งชุดหนัง ก็จะเป็นศูนย์เดียวของ ไทรอัมที่มี option แล้วของเยอะ ให้เลือกนะครับ มากที่สุดถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ มาดูได้ที่นี่ Speed Twin 900 ตัวนี้ผมเคยใช้นะครับ อันนี้ราคา 422,000 บาท นี่ครับ ก็จะเห็นว่า มี อย่างถุงมือราคา 3,000 นะครับ มีถุงมือ มี เสื้อกาด เสื้อหนังนะครับ หลายรูปแบบหลายสไตล์ให้เลือกใช้กัน ซึ่ง มีเยอะเลยแหละ เยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆ ถ้า ว่างๆผ่านมาพัทยาก็แวะเล่นได้ครับ ด้านนอกของศูนย์วัชระก็จะมีตัว test ride นะครับ ก็คือรถทดสอบมีหลายรุ่น มี Tiger มี Scrambler นะครับ Speed Twin Scrambler 400 อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ข้างในก็มีเรือ เราก็ถ้ามีโอกาสมาก็มานะครับ